อ่ะต่อไปเราก็ต้มน้ำเดือดแล้วครับต้มน้ำเดือดแล้วมา มาเดี๋ยวเราจะไปหาจับโควิดอ่า ผมมาก่อนครับ สอนเท่านี้แหละครับ โอ้ยนี่คือมัวแต่ว่า โอ้เบ่งมัวแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอมัวจังยกก่อนนะครับ เจ็บเจ็บ เออเออ อ่ะแต่สอนแต่ไม่ต้องสอนมันนะครับ สอนโควิดครับสอนโควิด เออ เจ็บเจ็บอ่ะสอนโควิดครับ เจ็บ มัดปาก มาไปใส่โควิด นี่จับได้แล้วครับอ่ะ ตีมันก่อนครับตีมัน เอ้ยเนี่ยตีมันตายก่อนเดี๋ยวมันสิบินหนี ฮะเนี่ยฮะมันตายแล้ว ของใส่ตอนนอน มัดไปอีกดิ นี่ครับเออ ปล่อยเอาไปครับพูดพูด ตายแน่โควิดมึงไงนี่ครับ เนี่ยฮะ เจ้าเจ้า เออ เออ เจ้า เออ เอาปิดก่อนปิดก่อน โอ้ยมามาม้วนกันเท่า เจ้า อ่ามาต้มกินต้มยำโควิดครับมามามา โอ้ยไปเปิดเพลงทั้งหมดเดี๋ยวมา เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า เจ้า โอ้หอมแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วใช่ไหม มาดมโควิดก่อนนะ ว้า อ่าโอ้ย หอม อ่ะ เจ้า เอาไปเสร็จมาลองมาเลยมาได้ โควิดสุกแล้วเนี่ยมึงมึง โอ้เดี๋ยวต้มยำโควิดสุกแล้วครับสุกแล้วแซ่บบ่แซ่บดมก่อนครับหอมห่วยห่วยนะมึง เชอะ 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 ดมก่อน ว้ายหอม อันนี้มีแปลวครับมีแปลวแปลวแปลวโควิด นี่มีแปลวครับอ่า หมดตรงนี้มันมันดีอย่างหนึ่งอ่ะ หอม นี่ขนาดดมแล้วครับแสบซ้ำเนี่ย อ๋อเอ้ยเชอะ เชอะ อ่าหอมหอมอ่ะ นี่คือสูตร สูตรต้มยำโควิดครับอ่าอ่า แค่นี้นะครับอ่าเอามันมวนพี่น้องมาเนาะ ปั๊บ เชอะ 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 เชอะเอ้ย ทั้งมวลทั้งแซ่บ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ